เป็นจั่งใดค่ะ คลื่นทะเลเกาะสมุย ในมื้อนี้วันขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 64 สวยงามอีหลีจ้ะ ขนาดอันมืดๆ แต่ว่ามักฟองน้ำคลื่นน้ำจ้ะ มันสวย เล่นบ่ได้เด้อเนี่ยเด้อ คลื่นแฮงเป็นตาย้านโพด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุลาล่า Channel Taste Life ว่าสันว่า มื้อนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เด้อจ้ะถ่ายคลิปตรงกับวันที่ 1มื้อนี้กาถือโอกาสนี้อวยพรปีใหม่ให้พี่น้องเด้อจ้า อันสาธุเด้อจ้าเด้อพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าคิดสิ่งใดสมปรารถนาโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนเด้อจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน สมความปรารถนาตั้งใจเด้อจ้าเด้อสาธุเด้อ อันมื้อนี้นะคะสิมาพาพี่น้องอันเฮ็ดไก่ใต้น้ำน้ำใต้ตอน หรือว่าอั่น ขั่วไก่ไก่ขั่วขั่วไก่อิหยังนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ สิเฮ็ดแบบทางลัด shortcut ได้กินไวๆแต่ว่ารสชาตินี่คิดว่าสิบ่ต่างจากสูตรโบราณนั่นเอาน้ำมาไว้เทิงๆหม้อค่อยหยดลงมันใช้เวลาโดนนานได้กินจ้ะอันนี้เอาแบบรวดเร็วทันใจ 30 นาทีกินได้เลยอร่อยเหมือนกันจ้ะ ติดตามชมเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้าเบิ่งว่าส่วนผสมมีอิหยังแหน่เอามาเบิ่ง มีหอมแดง หอมแดงน้อยจ้ะพริกแห้งพริกแห้งนี่หนูใส่20อันนี้พริกสด15แล้วก็พริกไทยดำ อันเป็นผงเนี่ยนี่อันหนูใส่อันขมิ้นอันผงจ้ะหนูบ่มีอัน ขมิ้นสด แล้วก็เป็นข่าตะไคร้ใส่สี่แล้วก็ รากผักชีสามรากสามหักแล้วก็มีกระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดซีกจ้า แล้วก็มีอัน ผักไว้ถ้าโรยหน้ามีใบหอมเลื่อย มีใบอัน กะเพรา เอาไว้โรยอัน ไก่สำหรับไก่มื้อนี้ใส่อันนี้ไก่อันพร้อมเครื่องในเกือบ2โลเลยจ้าประมาณโล8แล้วก็มีเกลือ แต่ว่าส่วนผสมทุกอย่างเราต้องโขลกรวมกันเด้อจ้าซอยก่อน แล้วก็โขลกรวมกันบ่ต้องเอาละเอียดจ้าเอาพอหยาบๆ เดี๋ยวหนูไปซอยก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ บัดนี้ก็ซอยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็เทรวมลงไปในครกเลยจ้าของใดแหลกละเอียดยากตำก่อนเทก่อนใส่ก่อนเอาพริกไทยใส่ก่อน โคกมาก พริกไทยใส่ เดี๋ยวครับ ตำก่อน เดี๋ยวมื้อนี้สิมีโตซอยมาซอยโขลกอันเครื่องแกงเด้อจ้ะ มาโขลกให้มามี มาทางนี้ อ่ะตำให้ละเอียดออกแห้งด้วย มันเป็นผู้ชาย เอาให้แหลกๆ ไม่ต้องแหลกหลายเด้อจ้า เอาพอหยาบ1 ชั่วโมงผ่านไป เอาแหลกเอาหยาบพอปานนี้ก็พอได้จ้ะนี่ นี่ เดี๋ยวเข้ามาเทใส่หม้อกันเลย เอาส่วนผสมนี่ลงไปในหม้อเลยจ้ะ เป็นตาแซ่บแล้วบาดนี้ โทษโทษโทษสีสันคือของเขาเฮ็ดแต่ที่นี่ สีสันคือเพิ่นเฮ็ดลง YouTube ให้เบิ่งแต่ที่นี่ รสชาติปรุงตาม ความมัน พอใจเลยเด้อจ้ะปรุงตามชอบของไผของมันเด้อบ่ได้กะเกณฑ์ตายโตเด้อจ้ะรสชาติของไผของมัน ผู้ใดมักใส่ผงนัวก็ใส่ ผงรสดีใส่ก็ใส่เด้อจ้ะ จั่งใดมันสิแซ่บเห็นมันใส่รส โอเคบาดนี้เราไปตั้งไฟกันจ้ะ เราก็เติมน้ำมัน ล้างครกเรานี่แหละจ้ะ ใส่จักหน่อย บาดนี้เราก็เปิดไฟแห้ง คั่ว ไปเรื่อยจ้ะ จนมันเดือด 10 นาทีผ่านไปเรามาเปิดเบิ่งหม้อมันเป็นจั่งใดจ้ะบัดนี้ เป็นตาแซ่บ ใกล้เคียงใกล้เคียง ซิมรสเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งรสแซ่บบ่ ปิดไปอีก 20 นาทีผ่านไปแล้วเรามาเบิ่งอีกเป็นจั่งใดบาดนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บ คันถ้าไก่ผู้ใดนะจ๊ะไก่บ้านมันจะสิเหนียวกว่าไก่ตลาด เราก็ ซิมเบิ่ง กับ ต้มไป โดนแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะ ซิมเบิ่งถ้าเกิดว่ามันยังเหนียวอยู่ 30 นาทีมันยังบ่ทันได้อันนั่นมันยังกินยากอยู่ก็ ปล่อยเวลาผ่านไปอีกจ้ะ ซิมเบิ่งไก่ไผไก่มันเด้อ เฮ็ดเอาจ้ะ ซิมแซ่บไผแซ่บมัน หลังจาก 30 นาทีผ่านไปเรามาเบิ่งกันจ้ะว่าเป็นจั่งใดบาด โอ้เป็นตาแซ่บ น้ำก็ไปอยู่ใต้ตอนแล้วพี่น้องเอ้ย เอาล่ะบัดนี้ตักใส่จานโลดแซ่บแล้ว ต่อไปเป็นการทดสอบรสชาติจ้ะ ว่าสิเป็นจั่งใดเรามาซิมเบิ่ง ซิมเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะ พอดี บ่เปื่อยเกินไป ประมาณนี้ โอเคเลย รสชาติแซ่บ อีกจักคำ ต้องบอกว่า แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บ อร่อยคัก แซ่บคัก มีอันหมูทอดพร้อมพี่น้อง กับข้าวเหนียว หมูแดดเดียวจ้ะ กับข้าวเหนียว เหนียวฮ้อนๆ แซ่บคัก เป็นจั่งใดค่ะ หน้าตา รสชาติยอดเยี่ยมผ่าน ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สำหรับการรับชม คันชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า มาเบิ่งว่าสิพาพี่น้องเฮ็ดอิหยังกินกัน มื้อใหม่ พ้อกันหน้าวิดีโอใหม่จ้า พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า <laughs> เว้าผิดเว้าถูก สวัสดีค่ะ